สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับเฮาอีกคือเก่ากับซอง
สวัสดีครับ โย้ยร้อยเปอร์เซ็นต์
คือเก่าครับ ก่อนที่เข้าไปชมคลิปครับก็อย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งถึงหัวไอ้แจ๊คน้อย
อยู่เลย
ถึงหัวเจ้า พี อี นี่ก็เป็น พี อี ที่สามเลยเด้อครับ
เมื่อไปสีดเบ็ดเนาะพี่อี
อ๋อคอยลืมคอยลืม
อีพี
อี พี นี่ก็เป็น อี พี ที่สามเลยเด้อครับ
ยะก่อน
ไม่ยัง
หน้ามึงคือแดงมึงไปเห็นอย่างมา
แดงเหรอ แดงอะไรเนี่ยนี่
เดี๋ยว โอ้แดงบัดหนาทั้งขวดตัวนี้นะ
อ๋อ
โอ้ มึงจักซื้อครีมมาทาหน่อยไหม
เออขนาดเดียวผมไปซื้อครีมล็อกมาทาครับ ก่อนสิไปหนามาหลังครับมาพบพ่อกับเฮาอีกแล้วรายการโย้ยมือละสามคำ
เมื่อนี้เนี่ยมีคำยังเนี่ยมาเสนอนี่แต่กูสิแปลปันพี่น้องฟังเลยมีคำใดเนี่ย
มีอยู่แล้วระดับข่อยนะคำที่หนึ่งครับเสนอคำว่าใคร
เอ้าแล้วใครล่ะ
เออใครวะ ใครวะโอ้ยมันโมเมนต์นั้น
แนวไหนสะ
คอยไปเยี่ยมผู้ป่วยอยู่โรงพยาบาลนี่นะก็เลยถามเขาว่าเป็นอะไรใครขึ้นละหอเขาก็เลยตอบมาว่าใครแล้วแบบนี้นะ
โอ้ที่มันพูดเนี่ยก็คือเหมือนไปเยี่ยมคนป่วยที่โรงพยาบาล โรงพยาบาล
ลงไปละหลาน
แล้วก็ถามคนป่วยว่าเป็นยังไงอาการดีขึ้นหรือยังคนป่วยก็ตอบว่าอ๋อดีขึ้นแล้วความหมายของคำว่าใครแล้วนี่ก็คือดีขึ้นดีขึ้นแล้วประมาณนี้
แม่นครับ คำที่สองครับเสนอคำว่าตากา
จะไปยากอะไรตากล้าถ้าตาไม่กล้าจะได้ยายเหรอ
เออสมัยนะไตก๊อกบุบบุบบุบกันอยู่บ้าโมเมน
แนวไหนสะ
ความหมายของคำว่าตากานี่คือยามเดือนหกนี่ครับเขาสีดำหน้าแล้วเขาก็ต้องตกกาซะก่อนตากานี่มันสิเป็นตาเป็นตาเป็นให้เป็นให้เป็นให้ให้ภัยให้มันอยู่บนหน้า
เดี๋ยวจะแปลให้ฟังครับที่มันพูดเนี่ยก็คือช่วงประมาณเดือนหกของโย้ยนี่จะมีการทำนาก่อนที่จะทำนาเนี่ยก็ต้องตกกล้า
หวานกา
หว่านกล้าหว่านกล้าเฮียอะไรต้องเพาะเมล็ดข้าวก่อนใส่แปลงใครแปลงมัน เป็นตาใครตามันไล่ใครไล่มันผมไม่ใช่ไล่มันไล่ข้าวเฮียคล้ายๆว่าคล้ายๆก็จะประมาณนี้นะครับที่มาของคำว่าตากล้า
คำที่สามครับเสนอคำว่าเกิดพร้อมมอย
ฮ่าว่าแต่คำหยาบเลยแต่มันเพียง
มันบไดีเมนคำว่าเกิดพร้อมมอยนี่ขอสิอธิบายเป็นฟังคือข่อยมีหลานเนาะแบบว่ามันมาคุยแต่ข่อยนะคุยนั่นคุยนี่เป็นก้าวเล่าข่อยก็เลยบอกไปว่ามึงน่ะเกิดพร้อมมอยกูนี่มึงสิหูยักเพียงแบบนี้ฮะนะ
มันบอกว่ามันมีหลานอยู่หนึ่งคนแล้วหลานมันนี่เป็นคนที่คุยโม้โอ้อวดมากเลยเป็นคนขี้คุยนะครับแล้วหลานของมันมีนิสัยที่ก้าวร้าวมากเลย
ก้าวเล่า
เฮียไม่ทองเท่าไหร่แล้วเป็นวันที่มันศูนย์วันนั้น
โมโห
โม แล้วมันก็บอกหลานมันว่าวันที่ขนเพชรกูขึ้นนะเป็นวันเดียวกันกับมึงเกิดนั่นแหละนี่แหละครับที่มาของคำว่าเกิดพร้อมหมอยใช่ไหม
ถูกต้องแล้วครับ
เป๊ะยากชิบหาย สำหรับ อี พี นี้กับ อี พี ที่สามก็จบลงไปแล้วนะครับเอาไว้สามีซะก่อนครับฝากติดตามชม อี พี ต่อไปน้ำเด้อครับ
ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ช่องโย้ยร้อยเปอร์เซ็นต์ในเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ครับหิมะตกแล้วฝนห้าไม่กระบตกจะเครือไปแล้วครับสวัสดีครับ